สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องทาง สปป.ลาว รวมถึง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ที่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม หรือว่าเข้ามาชมย้อนหลัง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง FC ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ เพิ่นบอกว่า เทพโยครับนำเสนอเกี่ยวกับประธานมวยลาวอีกจักคลิปหนึ่งนะครับ จัดให้แน่จักคลิปหนึ่งนะครับ ที่จริงแล้วพี่น้องครับ ผมได้นำเสนอไปในช่อง YouTube นะครับ หลายคลิปนะครับพี่น้อง แล้วก็แน่นอนนะครับพี่น้อง FC ในฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้ติดตามนะครับ ในช่อง YouTube อื่นๆ หรือสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศไทย ในประเทศลาวนะครับผม ทางสื่อออนไลน์แม่นบ่ครับ ได้นำเสนอกันนะครับ ปัญหามันก็คือว่าประธานมวยลาวนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดให้มีผลกระทบพี่น้องไทยลาวอย่างมหาศาลนะครับพี่น้อง ผลกระทบที่ตามมานะครับ อย่างมหาศาลเลย โดยเฉพาะพี่น้องคนลาวที่เฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยนะครับ ผมนะครับ เทพโยนะครับ ในฐานะที่เป็นคนลาวเนาะ เคยอาศัยและก็ศึกษาใช้ชีวิตในประเทศไทยมา 19 ปีนะครับ ฮู้นิสัยพี่น้องคนไทยว่าเป็นแบบใดนะครับ นิสัยพี่น้องคนไทยเป็นแบบไหนนะครับ พื้นฐานคนไทยเป็นแบบไหนนะครับ ผมเข้าใจนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนลาวเนี่ย ผมก็รู้สึกเสียใจมากๆ นะครับ เสียใจกับประธานมวยลาวเหมือนกันนะ แค่คำพูดประธานมวยลาวคนเดียวเนี่ย ทำให้พี่น้องคนใน สปป.ลาวนะครับ ที่มาทำงานในประเทศไทยเดือดร้อนนับแสนคนนะครับ แล้วก็ที่ประธานมวยลาวออกมาพูดนะครับ ออกมาพูดว่ามวยไทยเนี่ยนะครับ ก๊อปปี้จากกุนขแมร์ แค่คำพูดคำนี้เนี่ย มันกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องฝั่งไทยจำนวนมากนะครับ เกิน 60% ในประเทศไทย รู้สึกไม่ดีต่อคำพูดประธานมวยลาวนะครับ ทีนี้สำหรับผมนะ ในฐานะที่ผมเป็นคนลาวเนี่ย บางทีผมก็คิดว่าสังคมในประเทศลาวไม่รู้ว่าถูกเสี้ยมสอนแบบไหน ผมไม่ทราบนะครับ ในปัจจุบันคือเข้าใจว่าประเทศลาวปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ อวยเวียดนามตามผู้นำประเทศนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในรัฐบาล ก็ต้องมีอคติต่อคนไทย พี่น้องไทยอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือไม่ได้เหมารวมพี่น้องคนลาวที่ทำงานในประเทศไทย เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้สิทธิ์รู้สาอะไรอยู่แล้วนะครับ บางทีนะครับ ฟังผมพูดนะครับ FC บางทีสังคมในประเทศลาว หรือประเทศลาวบางทีก็ไม่แฟร์ต่อประเทศไทย อันนี้เรามองเป็นกลางนะ ทำไมผมถึงบอกว่าบางทีอยากให้พี่น้องคนลาวคิดว่าไม่แฟร์ต่อประเทศไทย ยกตัวอย่าง นักข่าวผู้สื่อข่าวไทยนำเสนอเกี่ยวกับประเทศลาว หลายครั้งนะครับ หลายท่านนะครับ สื่อไทยมีปัญหา แล้วก็โดนนะครับ คนลาว เซเลบริตี้ หรือคนมีชื่อเสียงในประเทศลาวนะครับ ลูกเจ้าลูกนายคนที่อวยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ทำคลิปออกมาด่านักข่าวไทย หาว่านักข่าวไทยดูถูกเหยียดหยามประเทศลาวอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ จี้ให้นักข่าวไทยเนี่ยไปขอโทษ ประเด็นมันก็คือว่านักข่าวไทยเนี่ยนำเสนอ ยกตัวอย่างเกี่ยวกับโรงพยาบาลในประเทศลาว ที่ยังไม่มีเครื่องทันสมัยในการตรวจหาโรคโควิด-19 แล้วไม่สามารถยืนยันว่ายอดผู้ติดเชื้อจริงๆแล้วเท่าไหร่นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เนื้อหาข่าว สุดท้ายเป็นไงครับ ผู้สื่อข่าวช่องวันก็ไปขอโทษต่อสถานทูตลาว แต่สิ่งที่นำเสนอไปเนี่ยมันคือความจริงนะ แต่มันไปกระทบต่อผู้นำประเทศลาว ไปกระทบต่อความรู้สึกของพวกคอมมิวนิสต์ลาว เขากลัวประชาชนลาวนี่รู้ความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศลาว กลัวจุดด้อยของรัฐบาลกลายเป็นการเปิดโปงรัฐบาลลาวไปเลยนะครับ สุดท้ายเป็นไงครับ คนที่กลัวเสียผลประโยชน์ในประเทศลาวก็รวมกันทำคลิปออกมา จี้ให้นักข่าวไทยไปขอโทษ อ้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ พี่น้องคนไทยก็นะครับเป็นไง มีสปิริตนะครับ มีสปิริตแล้วก็ไปขอโทษนะครับ เพื่อให้พี่น้องฝั่งลาวสบายใจ เพราะพี่น้องฝั่งไทยคิดว่าลาวคือเพื่อนบ้านเป็นพี่น้องกันนะครับ ในอดีตโดยเฉพาะพี่น้องในภาคอีสานนะครับ มีความผูกพันกับประเทศลาวมาหลายร้อยปีนะครับ สมัยก่อนคือไทยลาวไม่ได้แบ่งแยกประเทศกันนะครับ สมัยที่ฝรั่งเศสมาตัดแบ่งลาวฝั่งอีสานขึ้นกับสยามเป็นไทยไปเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นคอมมิวนิสต์ลาวไปเลย เห็นไหมครับ มันก็เลยแบ่งแยกกันไปนะครับ แบ่งแยกกันไป ปกครองคนละระบอบกัน ลาวปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ มีพรรคเดียว ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพ วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไม่ได้ ถูกจับถูกอุ้มหายนะครับ ฝั่งไทยเสรีครับ เสรีสบายๆนะครับ อันนี้คือมาพูดถึงในเรื่องประธานมวยลาวอีกนะครับ ทำไมผมถึงใช้คำว่าไม่แฟร์ต่อคนไทย ต่อประเทศไทย เวลาที่นักข่าวไทยหลายคนนะครับที่ไปขอโทษที่สถานทูตลาวเนี่ยเพื่อให้พี่น้องฝั่งไทยสบายใจ ไปกระทบต่อความรู้สึก เนื้อหาข่าวเป็นความจริงแต่นำเสนอไม่ได้นะครับเกี่ยวกับประเทศลาว นะครับ ก็ไปขอโทษจบ สบายใจขึ้น แต่คำพูดประธานมวยลาวเป็นไงครับ สังคมสื่อในประเทศไทยนำเสนอทั้งสื่อทีวีออนไลน์ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เงียบกิ๊บไม่ออกมาชี้แจงไม่ออกมาขอโทษ ปล่อยให้พี่น้องฝั่งไทยรู้สึกไม่ดีต่อคนลาวต่อประเทศลาว นะครับ เป็นระดับผู้นำเป็นระดับ ประธานมวยลาวนะครับคำพูดหรือเป็นผู้ใหญ่ในประเทศ คอมมิวนิสต์ลาวแทนที่จะ ตัดสินใจอะไรสักอย่างนะครับ อย่าเห็นแก่ประโยชน์จนเกินไปนะครับอย่าเห็นแก่ประโยชน์จนเกินไปนะครับอย่าไปเชื่อฮุนเซนมาก นะครับ ให้เห็นนึกถึงประชาชนคนในประเทศลาวเป็นหลัก คำพูดออกไปนี่มันทำร้ายคนในประเทศไทยคนลาวที่อาศัยในประเทศไทยเป็นแสนคน นะครับและทำร้ายความรู้สึกของพี่น้องคนไทยด้วย ควรออกมาขอโทษนะครับไม่ใช่เงียบ อันนี้คือผมพูดเลยครับว่าไม่แฟร์ ไม่แฟร์ต่อประเทศไทย เราพูดกลางๆเนาะพี่น้องครับบ่แม่นว่าผมเกิดอยู่ลาวผมเป็นคนลาวผมจะได้ไปเข่าขางบ่แม่นนะครับ ความจริงมันก็คือความจริง รัฐบาลลาวพยายามตลอดนะครับ47 ปีที่ผ่านมาหลังการปฏิวัติยึดอำนาจ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยพยายาม47 ปีหลังการปฏิวัติ สอนให้คนลาวเนี่ยมีความผูกพันกับเวียดนาม สอนให้คนลาวเข้าใจว่าเวียดนามคือพี่น้องกัน นะครับ นำเสนอสื่อทีวีในประเทศลาวตลอดความสัมพันธ์ลาวเวียดนามพี่น้องกันลาวเวียดนามไอ้น้องต่างๆนานานะครับ ผักเส้นเดียว ข้าวเม็ดเดียวหักแบ่งกันกินเพื่อนร่วมรบ สหาย สองศาสตร์สองหลัด มีความผูกพันนะครับ ให้สำนึกถึงบุญคุณคนเวียดนามเป็นหลัก ทำไมรัฐบาลถึงให้คนลาวนึกถึงบุญคุณของเวียดนาม แต่ที่จริงแล้วคนลาวบางคนก็ไม่ทราบ ทำไมเราต้องนึกถึงบุญคุณเวียดนาม ไอ้ที่จริงแล้วรัฐบาลได้ประโยชน์นะรัฐบาลลาวได้ประโยชน์นะเพราะ ก่อนการปฏิวัติยึดอำนาจโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ลาวล้มล้าง นะครับล้มล้างระบอบศักดินาในลาวก็พวกรัฐบาลลาวทุกวันนี้ไงกลุ่มนักปฏิวัติ มันก็เอาทหารเวียดนามเข้ามาโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ลาว โค่นล้มสถาบันกษัตริย์ตัวเองแล้วก็มีอำนาจถึงทุกวันนี้สถาปนาเป็น ประธานาธิบดีหรือ เป็น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็ว่ากันไปถึงทุกวันนี้ อันนี้นี่คือความจริงผมพูดโดยย่อให้ฟังนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ เราอยู่กับความเป็นจริงดีกว่า ก่อนจบคลิปนะครับ FC ฝากมาพูดถึงนักวิชาการลาวที่พูดถึงว่าคนอีสานมาจากไหน ภาษาอีสานมีจริงไหมในโลกนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ ผมพยายามหลีกเลี่ยงตลอดนะครับ ไม่อยากให้ FC พี่น้องสองฝั่งโขง เวลาผมลงคลิปไปแล้วก็มาทะเลาะกันมาอะไรกันนะครับ คือถ้าฟังแล้วแยกแยะออกนะครับ ผมก็จะพูดนะครับ คือนักวิชาการเนี่ยบอกว่าอีสานมาจากไหน มีจริงไหม ภาษาอีสานมีจริงไหมนะครับ ไอ้ที่จริงอ่ะ คือมันไม่ได้สำคัญนะครับ สำหรับคนรุ่นใหม่อย่างพวกผมนะ ที่ผมเรียนที่ไทย ผมเรียนที่ลาว ใช้ชีวิตที่ลาว ใช้ชีวิตที่ไทยนะครับ มันไม่ได้สำคัญหรอกเรื่องประวัติศาสตร์ เราแค่เรียนรู้ แต่เราไปยึดติดกับอดีต มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ เราอยู่กับความเป็นจริงทุกวันนี้จะดีกว่านะครับ ต่อให้คนอีสานนะครับ เป็นไทยเป็นอะไร มันก็เรื่องของเขานะครับ คุณปกครองประเทศคอมมิวนิสต์ลาวให้นำพาประชาชนลาว 6-7 ล้านคนให้มันเจริญก่อนนะครับ ให้มันเจริญก่อน แล้วค่อยมาพูด เพราะสิ่งที่พูดไปมันไม่มีใครเชื่อไง มันไม่มีน้ำหนักนะครับ ตราบใดที่ประเทศยังไม่พัฒนา อันนี้พูดจริงๆนะ มันไม่มีน้ำหนัก มันไม่มี power นะครับ คนอีสานคนลาวเนี่ยนะครับ พี่น้องที่มีความผูกพันกัน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ สังเกตเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นในประเทศลาว น้ำเขื่อนแตกนะครับ ประชาชนคนลาวเดือดร้อนนะครับ มีแต่คนไทยไปช่วย พี่น้องฝั่งไทยไปช่วย ถามว่าเวียดนามเข้ามาช่วยเราไหม เขาเป็นพี่น้องเรา ผมเห็นตั้งแต่น้ำท่วมเวียดนามตั้งแต่ผมยังเด็กจนโตนะครับ น้ำท่วมเวียดนามมาเก็บข้าวที่ประเทศลาว มาเก็บข้าวสารข้าวเปลือกนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐใน สปป. ลาวมาเก็บทุกครอบครัว น้ำท่วมเวียดนามนะครับ ส่งข้าวไปให้เวียดนาม ไม่เห็นเวียดนามเข้ามาช่วยเราเลยนะครับ ตอนนี้พูดจริงนะ คือรับความจริงให้ได้เถอะเวลาผมพูดนะครับ พวกคอมมิวนิสต์นะครับ อย่าหมั่นไส้ผมมากนะครับ ผมก็พูดแบบนี้ของผมมา 6-7 ปีแล้ว ผมก็ด่าแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับ ผมก็ไม่เคยปิดหน้าปิดตาตั้งแต่อยู่เมืองไทย ผมถูกจับไม่รู้กี่รอบ ผมก็ยังพูดเหมือนเดิม มันเป็นสิทธิ อยู่กับความเป็นจริง อย่าอวยจนไม่ลืมหูลืมตานะครับ ออกจากบ้านบ้างนะครับ พวกอวยคอมมิวนิสต์เวียดนามนะครับ พวกที่มีอคติต่อไทยนะครับ ออกจากบ้านบ้าง ตาจะได้สว่างนะครับ อย่าอยู่ในความกันดารจนแยกไม่ออกว่าอันไหนเจริญ อยู่ในความจนจนเกินไป แยกไม่ออกว่าอันไหนเจริญ อันไหนมันพัฒนานะครับ เปิดรับสื่อโลกภายนอกเขาบ้างนะครับ อย่าไปเชื่อรัฐบาลคอมมิวนิสต์มากจนเกินไป 47 ปีที่ผ่านมาหลังการปฏิวัติยึดอำนาจมานี่คำตอบก็รู้อยู่แล้ว คนลาวมาทำงานที่ประเทศไทยไม่รู้กี่แสนคน นั่นคือคำตอบเขารู้อยู่แล้วว่าประเทศพัฒนาหรือไม่พัฒนาเจริญหรือไม่เจริญนะครับ อันนี้คือเรายอมรับความเป็นจริงนะ ปกตินะครับพี่น้องบ่แม่นว่า ผมเพิ่งจะออกอันนี้คือฝากถึง FC ที่เข้ามาติดตามเพจใหม่นะที่ยังไม่รู้จักผมหรือว่า FC พี่น้องในฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเฉพาะ FC ที่ติดตามในเพจนะที่เข้ามาติดตามใหม่ใน YouTube เนี่ยคือ FC เข้าใจผมหมดนะครับเพราะว่าติดตามรู้จักตัวตนผมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะครับ แต่ FC ที่มาติดตามใหม่ในเพจเนี่ยยังไม่ทราบ ผมเข้าใจนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าผมวิจารณ์การเมืองในสปป.ลาวมา 6-7 ปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการประท้วงที่สถานทูตลาวในประเทศไทยหรืออะไรต่างๆนานานะครับแม้กระทั่งที่ อะไรนะครับมาเลเซียเป็นเจ้าภาพอาเซียนนะครับมีการจัดกิจกรรมทางการเมืองนะครับผมก็ไปด่าพวกตัวแทนคอมมิวนิสต์ลาวนะ ทำไมผมถึงไปด่านะครับ คุณอย่ามาร่วม ในเรื่องสิทธิเสรีภาพอย่าส่งตัวแทนมาเพราะประเทศคุณไม่มีสิทธิเสรีภาพ ขนาดท่านสมบัติสมพรนะครับเจ้าของรางวัลแม็กไซไซนะ เจ้าของรางวัลแม็กไซไซที่เป็นนักพัฒนาชุมชนดีเด่น นะครับทั่วโลกรับรู้นะครับถูกอุ้มหายในนครหลวงเวียงจันทร์มีกล้องวงจรปิด CCTV เห็นหมดทุกอย่าง เห็นหมดทุกอย่างแต่รัฐบาลลาวบอกว่าไม่เห็นไม่รู้จักหลักฐานเขามีเขาก็บอกว่าไม่รู้จักใครเขาจะเชื่อ คุณเป็นเจ้าของประเทศมีอำนาจที่สุดในประเทศลาวอย่าว่าแต่คนหายเลยครับไก่ตัวหนึ่งตายมันก็ต้องรู้แล้ว มันฟังไม่ขึ้น นะครับ ผมจัดกิจกรรมที่ประเทศไทยนะครับในกลุ่มฟรีลาวนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากมายนะครับ น้องๆถูกจับถูกอุ้มหายนะครับ3คนนะครับที่กลับไปลาวนะครับไปต่อวีซ่าพาสปอร์ตนะครับ สุการใจทัศน์สมพรพิมสรหลอดคำธรรมวงศ์นะครับถูกจับ รัฐบาลกล่าวหาว่าเป็นกลุ่มที่ วิพากษ์วิจารณ์ต่อต้านรัฐบาลเป็นกลุ่มคนไม่ดีเพิ่นว่าเป็นกลุ่มคนบ่ดี เป็นกลุ่มปฏิการคำว่าปฏิการเนี่ยผมก็เพิ่งรู้จักนะคำว่าปฏิการเนี่ยแปลว่ากลุ่มที่มีปรปักษ์ นะครับต้านอำนาจระบอบคอมมิวนิสต์ในลาว นะครับเพิ่นใส่ชื่อว่ากลุ่มปฏิการนะครับผมก็เพิ่งรู้จริงๆนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ใน3คนเนี่ยถูกจับศาลตัดสินอะไรนะมีสื่อทีวีลาวนำเสนอว่าเป็นกลุ่มคนไม่ดีแล้วก็ให้3คนนี้นะครับออกมาแถลงข่าวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่พวกคอมมิวนิสต์ลาวถือปืนยืนข้างหลังแล้วก็บีบบังคับให้น้องๆ3คนพูด นะครับพูดตามสคริปต์ที่เขียนมานะครับ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็คงคิดว่าจะไม่มีใครคนลาวออกมาพูดออกมาวิจารณ์นะครับมันก็มีมาเรื่อยๆยิ่งเยอะขึ้น นะครับ แล้วน้องหมวยปากเซนะ น้องหมวยปากเซที่วิจารณ์เรื่องเขื่อนแตกในสปป.ลาวนะครับ น้องหมวยเน็ตไอดอลของลาว วิจารณ์เรื่องเขื่อนแตกในประเทศลาว ทำไมเจ้าหน้าที่รัฐมาช่วยเหลือประชาชนล่าช้านะครับ อะไรอะไรต่างๆ นานานะครับ ที่น้องวิจารณ์ สุดท้ายเป็นไง ถูกจับ ศาลตัดสินจำคุกอะไร 5 ปีขึ้น ประมาณ 5 ปี แค่วิจารณ์แค่นี้ยังถูกจับเลย แล้วประเทศมันจะพัฒนาได้ยังไง มันจะพัฒนายังไง ไม่ให้ประชาชนคนในชาติมีส่วนร่วมในการบริหาร มันไม่เจริญหรอก ยังไงมันก็ไม่เจริญ ยอมรับความเป็นจริงนะครับ มันไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาวิจารณ์นะ ผมวิจารณ์มานานแล้ว ผมไม่เคยปิดหน้าปิดตา ไม่ว่าน้องถูกอุ้มหายถูกจับ ผมก็ต้องไลฟ์สดเปิดหน้าเปิดตา ใช้ชีวิตปกติในประเทศไทยจนถึงนาทีสุดท้าย ผมไม่ได้สนใจ เพราะสิ่งที่ผมพูดมันคือความจริง คุณรับไม่ได้เอง แล้วมันแปลกที่ไม่เคยเห็นคนลาวออกมาวิจารณ์รัฐบาลไง คนลาวมีหน้าที่คือสองอย่างสามอย่าง หนึ่ง โดยเจ้า โดยเจ้า ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ โดย โดย แค่เนี้ย แค่เนี้ย ทฤษฎีมีอยู่แค่เนี้ยนะครับ ผมไม่ใช่คนอยู่ในกลุ่มนั้นนะ ผมสนับสนุนให้คนลาวมีสิทธิเสรีภาพ สนับสนุนเสรีภาพนะครับ คนลาวคนไหนที่คิดว่ารัฐบาลลาวดี รัฐบาลคอมมิวนิสต์ดียังไง รัฐบาลผู้นำคุณดียังไงนะครับ คุณสร้างเพจ สร้างพื้นที่ของคุณนะครับ มานำเสนอเกี่ยวกับผู้นำคุณดียังไงนะครับ ผมพูดไปผิดตรงไหน คุณออกมาโต้แย้งนะครับ มันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลย มันเป็นสิทธิเสรีภาพนะครับ ผู้นำเป็นบุคคลสาธารณะ ทุกคนสามารถวิจารณ์ได้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้คนวิจารณ์ บ่อยากให้ไผเว้า บ่อยากให้ไผนินทา คุณก็อย่ามาเป็นผู้นำประเทศ คุณก็ไปเลี้ยงหลานนะครับ ไปเลี้ยงหลาน ประเทศมันเป็นของทุกคน มันไม่ใช่ของผู้นำคนเดียวนะครับ ที่คุณจะมาตัดสินใจกำหนดชีวิตอนาคตของคนลาว 6-7 ล้านคนนะครับ มันไม่ใช่ครับ คนประเทศลาวเนี่ย คนไทยยังเคยตั้งคำถามนะ พี่น้องฝั่งไทยว่า ทำไมลาวมีประชากรแค่ 6-7 ล้านคน ทำไมไม่พัฒนา ทำไมมันไม่เจริญนะครับ ทรัพยากร ไม่ว่าจะเขื่อนไฟฟ้า ไม่ว่าจะรถไฟฟ้าความเร็วสูง นู่นนี่นู่นนี่ เข้าใจนะครับว่าสัมปทานนะครับ ไม่ใช่รัฐบาลถือหุ้น รัฐบาลลาวถือหุ้นในโครงการต่างๆ นะครับ ที่ให้สัมปทานต่างชาติไป 8-90 ปีอะ ไม่รู้ถึง 20% หรือไม่ ไม่ได้มีอำนาจนะครับ คือรัฐบาลก็เหมือนกับขายชาตินี่แหละครับ ไม่มีชาติไหนในโลกหรอกให้สัมปทานต่างชาติไป 99 ปี 100 ปีนะครับ ครบ 100 ปี คิดว่าพวกคนจีนคนเวียดนามที่เขามาสัมปทาน เขาจะกลับประเทศเขาเหรอครับ ก็เป็นชุมชนนะครับ เป็นชุมชน เป็นเขตเศรษฐกิจ เป็นในเมืองของกลุ่มคนลาวเชื้อสายเวียดนาม เชื้อสายจีนไปหมดเลยนะครับ แล้วคนจีนในประเทศลาว นะครับ มาทำธุรกิจหรือมาถือสัมปทานในประเทศลาว มันไม่ได้เหมือนคนจีนที่มาทำธุรกิจในประเทศไทย มันแตกต่างกันนะครับ พฤติกรรมนะครับแตกต่างกัน คนจีนที่มาทำธุรกิจในประเทศไทยเขาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยนะครับ มีสัญชาติไทยเชื้อสายจีนนะครับ ทำความงามความดีนะครับ จงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์ไทยหรือเคารพคนไทย เขามาในนามผู้อาศัยครั้งแรกนะ เขาก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานะครับ ต่างจากคนจีนในประเทศลาวนะ คนจีนในประเทศลาวไปดูสิครับ เกิดเรื่องตลอด ไล่ตีคนลาว ได้ไล่ฆ่าคนลาวนะครับ ออกคลิปหลุดในคลิปตลอด คนลาวถูกตี เวียดนามจีนตีนะครับ หลุดตลอดในคลิปโซเชียลนะครับ เพราะคนจีนที่ในประเทศลาวที่เขามาอยู่อะ เขาไม่ได้คิดว่าเขามาในนามผู้อาศัย เขามาใช้ชีวิตในนามเป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของประเทศ เพราะเขาได้ถือสัมปทานไง 99 ปีนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับทุกคน มันเลยแตกต่างกัน และประเทศไทยอ่ะมันมีหลายพรรคการเมือง เขาสามารถตรวจสอบได้การบริหารหรือนักธุรกิจนะครับ กับคนในรัฐบาลนะครับว่าเอื้อผลประโยชน์ให้กับนักการเมืองหรือไม่ แต่ในประเทศลาวนะครับมีพรรคการเมืองเดียว ต่อให้นักธุรกิจมาถือสัมปทานมาทำธุรกิจในประเทศลาวนะครับ คุณมีเงินจ่ายให้เจ้าหน้าที่รัฐในลาว จ่ายให้รัฐบาลลาวนะครับ คุณทำอะไรก็ได้ อนุญาตนะครับ จนเกิดเหตุการณ์บ่อยๆ อย่างเช่นทุกวันนี้ ผลที่ได้รับผลกระทบ คนที่ได้รับผลกระทบคือประชาชนลาวนะครับทุกคน โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขง ตัวนี้เวลา 20 นาทีครับ หมดเวลาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขง พิมพ์เข้าไปครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปนะครับ เพราะว่าในเพจเนี่ยผมเพิ่งลงในเพจแค่ 2-3 คลิปนะครับ ปกติไลฟ์สดทาง YouTube นะครับ แล้วก็ลงคลิปเป็นประจำนะครับ โอเคครับ